ประวัติ โรงเรียนมัธยมวีรศิลปิน
โรงเรียนมัธยมวีรศิลปิน อักษรย่อ มว สอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับอนุญาตที่จัดตั้งเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2480 ณ สถานที่ อาคารชั้นเดียว เลขที่ 384 หมู่ที่ 1 12 ในปัจจุบัน ถนนเพชรเกษม ตำบลร่อนพิบูล อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนราษฎร์แห่งแรกในอำเภอร่อนพิบูล โรงเรียนนี้จัดตั้งขึ้นโดยคุณพยอมศักดิ์พวงทิพย์ในปี 2480 เพื่อให้นักเรียนในอำเภอร่อนพิบูลและพื้นที่ใกล้เคียง มีโอกาสเรียนต่อในระดับมัธยมมากขึ้น โรงเรียนเปิดเรียนวันแรกในวันที่ 5 พฤษภาคม พศ 2481 และมีนักเรียนมาสมัครเรียนทั้งหมด 76 คน โดยมีครูใหญ่คนแรกคือคุณพินเด่นดวง ต่อมาโรงเรียนได้ขยายชั้นเรียนและได้รับการรับรองวิทยาฐานะ ให้เปิดในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันโรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และมีอาคารเรียน 7 หลัง สามารถรับนักเรียนได้ถึง 1,560 คน
ปรัชญาโรงเรียน เรียนดี มีทักษะ กีฬาศิลป์เด่น เน้นคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน คติพจน์ประจำโรงเรียน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ อดทน พิชิตความจนได้แน่แท้
ปัจจุบัน ผู้รับใบอนุญาตคือนางสาวพิมจันทร์พวงทิพย์ ผู้อำนวยการคือนางสาวสวนีมีชนะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีผลการประเมิน Self Assessment Report SAR ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพเด็ก ระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม สรุปผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ยอดเยี่ยม และในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพของผู้เรียน ระดับคุณภาพดีเลิศ มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มาตรฐานที่ 3 ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพดีเลิศ สรุปผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีเลิศ
โรงเรียนมัธยมวีรศิลปิน มุ่งพัฒนาศักยภาพนักเรียนและบุคลากร ผ่าน 16 โครงการ ตลอดปีการศึกษา
1. โครงการส่งเสริมการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ส่งเสริมทักษะพื้นฐานด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง 2. โครงการส่งเสริมทักษะวิชาการ เน้นพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการ เช่น ส่งเสริม ผลักดันนักเรียนเข้าร่วมสอบแข่งขันทางวิชาการ และเวทีแสดงความสามารถต่างๆ ทั้งในระดับเขต ระดับจังหวัด และระดับประเทศ 3. โครงการพัฒนาการเรียนรู้จากโครงงาน นักเรียนจะได้เรียนรู้แบบลงมือทำผ่านโครงงานที่เลือกเอง เพื่อเสริมทักษะการวิจัย การวางแผน และการทำงานร่วมกัน 4. โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน พัฒนาระบบประเมินผลการเรียนการสอน การบริหารจัดการ และการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพสถานศึกษา
5. โครงการนิเทศภายใน เป็นกระบวนการติดตาม ตรวจสอบ และให้คำแนะนำแก่ครูผู้สอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง
โครงการพัฒนาครูและบุคลากร ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร สัมมนา หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อยกระดับสมรรถนะทางวิชาชีพ และการจัดการเรียนรู้สมัยใหม่ 7. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี ผ่านกิจกรรมเช่น สวดมนต์ไหว้พระ การจัดอบรมคุณธรรม การบำเพ็ญประโยชน์ และการเรียนรู้หลักธรรมในชีวิตประจำวัน 8. โครงการสุขภาพดี ชีวีมีสุข ดูแลสุขภาพกายและใจของนักเรียน เช่น ตรวจสุขภาพประจำปี อบรมเรื่องโภชนาการ ออกกำลังกาย และให้ความรู้ด้านสุขภาพจิต 9. โครงการ To be number one ส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด ตลอดถึงพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะทางอารมณ์ EQ โดยใช้กิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น การจัดประกวดร้องเพลง MVP Singing Contest การจัดอบรมให้ความรู้ในการป้องกัน และวิธีการปฏิเสธยาเสพติด จัดให้มีศูนย์เพื่อนใจ To be number one ให้นักเรียนมีพื้นที่ในการทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก To be number one สู่ความเป็นหนึ่ง ระดับประเทศ ในช่วงปิดภาคเรียนทั้งสองภาคเรียน ณ The Pine Resort จังหวัดปทุมธานี 10. โครงการประชุมผู้ปกครอง สร้างความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียน ผ่านการประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล พฤติกรรม และแนวทางพัฒนานักเรียนร่วมกัน
11. โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ปลูกฝังความเป็นพลเมืองดี ด้วยกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน การจัดประชุมสภานักเรียน และกิจกรรมจำลองประชาธิปไตย ร่วมกับชมรม To be number one ของโรงเรียน
12. โครงการช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาส สนับสนุนทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน ที่พักอาศัยฟรี พร้อมเลี้ยงอาหาร สอนพิเศษหลังเลิกเรียน และให้ความช่วยเหลือด้านจิตใจหรือสังคม เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมทักษะทางดนตรี ผ่านดุริยางค์โรงเรียน 13. โครงการแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา ส่งเสริมนักเรียนให้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง เช่น ทัศนศึกษา ศึกษาดูงาน สัมภาษณ์วิชาชีพ และเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน 14. โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ จัดทำแผนเสริมความรู้ แก้จุดอ่อนของผู้เรียน เช่น การติวเข้มก่อนสอบ การประเมินผลระหว่างภาค และการวิเคราะห์ข้อสอบย้อนหลัง 15. โครงการส่งเสริมความกตัญญูกตเวที สร้างจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดิน ครู พ่อแม่ และสังคม ด้วยกิจกรรมวันไหว้ครู กตัญญูต่อผู้สูงอายุ และกิจกรรมทำดีตอบแทนบุญคุณ
16. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมครู เป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาจิตสำนึกของครู ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและสังคม มีพฤติกรรมตามหลักคุณธรรม เช่น ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ ความเสียสละ และเมตตา พร้อมทั้งสนับสนุนให้ครูมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและโรงเรียนด้วยหลักธรรมาภิบาล
ตลอดปีการศึกษา โรงเรียนมัธยมวีรศิลปิน ได้มุ่งมั่นดำเนิน 16 โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนและบุคลากร อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างพื้นฐานทางวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม สุขภาพ ความคิดสร้างสรรค์ และทักษะชีวิตให้แก่ผู้เรียนอย่างรอบด้าน
ทุกโครงการล้วนเกิดขึ้นจากความตั้งใจของคณะครู บุคลากร และความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน ที่ช่วยเป็นแรงสนับสนุนสำคัญในการพัฒนาลูกหลานของเราให้เป็นคนดี มีความรู้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
โรงเรียนมัธยมวีรศิลปิน ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ไว้วางใจ และร่วมเดินทางในการสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับนักเรียนทุกคน และเราจะยังคงพัฒนาทุกมิติอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อก้าวสู่โรงเรียนคุณภาพ และสร้างเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ร่วมสร้างคนดี มีศักยภาพ สู่สังคมแห่งคุณธรรม จากใจ โรงเรียนมัธยมวีรศิลปิน